โอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆห้างนี่ แม่แม่มัน น่า เต็มพะโต๊กบันนี้ นี่แหละ บักหลายนึง มาพี่อีกมันมันมันเลยไปมันเลยไปถอยหลังมานั่นแหละ
นี่บะ ใส่สติ๊กคือบลงไข่ไม่แย่แล้วบ่
คือบ่เห็นไข่เนาะ
เออเมื่อวานนี้คือแย่ไข่โคตร อันนี้อันนี้
ยังยังยัง
คืออยู่บ่นี่
คือ
ขายกินอย่างเดียวเลยบ่นี้
สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงอีกแล้ว มากับแม่น้องนายด้วยจ้ามือนี้ แหย่ไข่มดแดงยามแรง
ลงแน่
ลงอยู่แต่คือไข่คือบ่หลาย
เนาะห้างเลยได้นี่ห้าง
แย่ไหมแย่ไหม มือหามาลากปลาจ้ะเลยเห็นหางมดแดงแหย่เบิ่งไปคือมีไข่ใหญ่
เมื่อหันคือไข่โหลอากๆเลย
มีคนมาแหย่คนเฮาระบ่บ่หน้าเนาะ หรือว่ามันย้ายหังบ่ เน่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  ย้อนเสียงจักหน่อยเด้อจ้ะ
เอาลงแล้ว
พดเลย หังผู้เดบอันนี้ จะกระย้ายหังแล้วไปไปอยู่หังคุณแล้ว
เมื่อเขาซูมมาแล้วด้วย
เนาะโอ้ยนี่นี่ตามข้างอยู่เคาะลงเคาะลง อันนี้อันนี้มันมาข้างอยู่พี่โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอยู่พี่
เออนั่นแหละมันมาข้างอยู่อันนี้อันนี้ยังอยู่ยังอยู่ เคาะต่อเคาะต่อ
เข้าแน่นี่
เข้าเข้าเข้า อันนี้มันอยู่ในถุงแย่งเขาอยู่ ไข่ใหญ่ มันแย่หง แม่น้องนายมือนี่ เบิด เบิดแล้ว โอ้ยขึ้นยังสบัดนี่นี่ ปลาข้ออีกมันขึ้นควบคาบลง นี่ เบิดของแท้บัดนี้ บ่เบิดกะกะเบิดเอา <laughs> มึงอยู่ในพื้นมึงนะ
มันสมัครเล่น
มือสมัครเล่น
มีแน่ห่าง
<laughs> มีสาวว่าต้องมีเดี๋ยวสาวใหญ่เองก็ได้ <laughs> มือสมัครเล่นพี่น้อง ขาว
ไข่อยู่ไสอยู่ห้องใต้พี่
นี่ <laughs> เดี๋ยวมันก็ข้าวไข่ขึ้นคือเก่ามาเดี๋ยวหางต่อไปสาวติ๊กสิเป็นคนลุยเองจ้ะหลายอยู่ได้ยันดิ แม่มดไข่มดแดง เดี๋ยวไข่ใหญ่ๆ
โอ้หลายอยู่
บัดนี้มาแหย่ในต้นไทรพี่น้อง มาแหย่แคมน้ำแล้ว ทั้งน้อยทั้งใหญ่ ที่แนมเห็นยากนี่จักหน่อยเนาะ มันมืด นี่ เห็นน้ำบ่ ผู้ขับข้าลงน้ำผู้บอก
ขาดศึกบุก
ความสุข มดแดงนี่ต้องใช้ความอดทนสูง อย่ากินของสูง อืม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 
ตากล้องก็ถูก โจมตีแล้วตอนนี้ หมดยัง
ยัง ใบมันหยักหนา มดแดงแห้งมากัดตากล้องตากล้องกลัวคนคนแย่ก็
แต่กว่ายุ่งยิงยุ่งยิกอยู่ตอนนี้
กัด ไล่บ่เอ้ยไอ้นั่น บี้มดบ่ได้บัดนี้ เนี่ย ได้หน่อยได้หลายแล้วบัดนี้
โอ้ แม่มันบ่นี่
มีแต่แม่บ่ <laughs> อ่า
ว้าติโต
ทั้งแม่ทั้งไข่เอ้าแย่ห้างต่อไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า มาพี่น้องมาเบิ่งได้หน่อยได้หลายสำใด เทไว้แล้วเปลี่ยนไม้จ้ะมันสั่น มีอยู่เห็นบ่
อืม
ดี
มัน
เบิ่งแป้งก่อนเบิ่งแป้งก่อนบัดนี้
อพยพ
มดแดงคือดื้อถึง
ไต่ขนาด
ใส่ขนาดเลย ใหญ่อยู่นะเนาะ
อืม
มันว่าสิบ่ใหญ่
ได้คาบหนึ่งแล้วหรือเปล่านี่
พูดแล้วก้อยข้ามนึงพูดแล้ว แม่มันเนี่ยก็บ่เอานะ ปล่อยมันไป ดี เหลือแต่ไข่ใหญ่ๆก้อยได้คาบนึงพูดนี่ นี่ มาเดินมาพี่ อ่ะปล่อยให้แม่มันไต่ก่อนเดี๋ยวเราไปหา เปลี่ยนไม้ใหญ่ๆห้างที่สูงกว่านี้แบบนี้ รุ่นทางนี้ อู้
ใหญ่ใหญ่
แห่งยันบ่เจอหางไข่ใหญ่เลย
เจอหางมดคันแบบนี้
เจอหางมดคันเลยติ
เออ
โอ้โหหางมดแดงนะ บ่อยากหล่นด้วยเพิ่นกันเนาะ
ก็อันนั้น
โอ้ ผสมหางใหญ่เนาะ
บ่มากคือหางน้อยเมื่อกี้เนาะ มดบ่
ยัง
โอ้ยพอดีพอดีพอดี
จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ เห็นแวบๆทางนึงอยู่นี่ไหมเนี่ย
เออนั่นแหละ
ห้างบ่
ข้างล่างข้างล่าง ข้างน้อยเห็น
นี่บ่
เออ
สาวแนมบ่เห็น
ห้างบ่เป็นตาบนักเลยแท้ ห้างแล้ว
ห้างเลย
ห้างแล้ว
ไปทางไหนต่อบ้าง ชึบ นี่เทก่อนฮะ เทก่อนมันนัก
เทกันบะ
มันนักไหมมันอย่างดอก
<laughs> มดเด โอ้ยกัดกัดกัด โอ้ได้อยู่ได้ด่ะ
เทไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปแหย่อีก
โอ้หลายเติบ
โอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆไข่ล้วนๆเลย บ่มีแม่เลย หรือมีก็บ่หลาย คลุกแป้งไว้มันจะคาบไข่นี้
แม่น้อยเดียวตัวนี้
นี่จะพอก้อยแรงแล้วไปเลาะแย่ต่อ ถ้าจะไข่เยอะ โอ้โอ้
โอ้ยเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
เยอะบ่
จัก แม่คือเยอะแทบแบบนี้
ไข่แล่นี่ไง ขาวจั่วอยู่นี่
อ๋อมันออกทางหูพุ่น เห็นแม่นี่ในกล้องมา
อย่าดิ้นสิจ๊ะ
โอ้เข้าแน่
เดี๋ยวของปันไหนแทงใหม่ก่อน เอาละบ่ อ่ะ อันนี้เย่มาใหม่วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเทอันเก่า ที่อยู่ในถาดก่อน เดี๋ยวจะน้อยน้อยเพื่อน อ่า เดี๋ยวก็ได้ก้อยหนึ่งผู้ได้นี่
เทดีๆนะ
เทดีๆได้ บ่มีโอกาสได้แก้โตได้บ่ แป้งใส่ก่อน โอเคตัวพี่บัดนี้ เล่นอะไรไม่เล่นมาเล่นกับมดแดง
หลายหาดตรง
หลายขนาดพลาดไม่ได้เลยเด้อ ความเด้อ บอกเจ้าของ
ปัดง่ายบ่
ง่ายง่ายเดี๋ยวเทเครื่องโรยต่อ มาพี่
ใช่
มาพี่มาพี่
ใส่ล้างใส่ล้าง
มาบ่อนเป็นแฟนพี่
เจอหางมดคันเมื่อกี้ใช่ละ
อันนี้หางมดสมอันนี้หางมดคัน อุปสรรคพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้กิน
ดีแต่คอยแหย่บ่เป็นเนาะ
เนาะ ค่อยขวดแย่งเอาซะละ
อืม
<laughs>
<laughs> คอยแหย่บ่เป็นเนาะ
แต่ฉันเลยไม่ได้เจ็บโตแม่นบ่
เออ
โอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆหังนี่ หังในต้นคูนมันอยู่แคมน้ำน้ำเนาะ ใหญ่แบบบ่มีปลาย บ่มีปลายปนเลย
แม่แม่มัน
อืม
มีหางเองเลยนี่
เราต้องไปเลาะ เอาไว้ก่อนนะเขาก็ไปเลาะอีก รู้ไหม
โอ้ยไข่มันทั้งนั้นเลย
ไข่ล้วนๆเลยคุณ ไข่แบบ บ่มีไข่น้อยปนเลยเนาะ
อืม
เอาแม่ออกก่อน เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งต่ออีกเผื่อเผื่อมีอีก ถ้าบ่มีเดี๋ยวเราเมื่อ ทำเมนูกันจ้า มาพี่น้องบัดนี้ สีเมือละ แง่มาลายหางเติบแล้วจ้ะ อาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งคู่หางเด้อ เฮ้ย ขอแป้งขอแป้ง ได้บักหลายหนึ่งมือนี่ <laughs> กัดแล้วกัดแล้ว
เอามาแต่ใส่บัดนี้
กัดแล้วกัดแล้วแถวนี้แหละ
เอาเทอยู่นี่เลยเนาะเมื่อกี้
ไปไหม เออมาพี่เลื่อนมาพี่
ถอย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 
ในถุงอีกต่างหากเด้อ เดี๋ยวค่อยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง
เก็บหมด
เลือกขี้เหงื่อใบตองออกก่อน ไม่ให้เพิ่นอันนี้ หากยังบ่เป็นแม่นั่นเนาะ
ไม่ค่ะบะ
ยังบ่เป็นแม่ค่ะหรือแบบนึงนะตัวเปเปนะหมอน
อืม
บ่เห็นหมอน เป็นนางพญา มดแดงเนาะ
ยังบ่มีเลยเนาะ
ยังบ่มียังบ่เห็น
ยังบ่เห็นเลย
แต่ก็อย่าเห็นเลยไอ้เหลือง ย่าน
ตีนมันยุกยุยยุกยุยอยู่
เอ๊ะ ได้เมนูแรงแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ยมดแดง เจียวใส่ไข่ เนี่ยเอาในถุงมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ได้หน่อยได้หลายมารวมกันก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยเทคืนบ่ยากดอก ทุบ เป็นหอยแหย่ก่อนหน้าใส่ถุงไว้ หน้า เต็มพัดโต๊ะบัดนี้ นี่เลย บักหลายนึง บ่แม่นว่าหลายแป้งเด้อนี่เด้อ ตามมาพี่อีกตับ
ย้ายบะ
นะ เด้ แต่ไข่มดแดงเด้อจ้ะนี่ หลายบักคัก ถ่ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่งดู เด้ โอเค
สติ๊กกลับมาถึงบ้านแล้ว นี่โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี่
หลายหลายเลยแหละ
ไข่ใหญ่พร้อมเนาะ
ไข่ใหญ่
มันมี
ปูนแป้งนี่เด้อ
มันมีไข่ปลายเลยเนาะ
ร่อนแป้งออกให้พี่น้องเบิ่งก่อนดิ เดี๋ยวไข่ใหญ่ๆหลาย มันอยู่เค็มน้ำ
อืมใส่แป้งไว้หลายๆแบบนี้เวลาเราใส่ถุงไข่มันจะบ่แตก
เมน
ถ้าว่าเราใส่เลยไข่เพิ่นสิแตกพี่น้อง แล้วก็แม่เพิ่นก็บ่กัดไข่นำตัวแดงๆนี่ไงนี่เนี่ยในกิน พากันหมานแท้
มาแล้ว โอเคไปใส่สะ บ่ไปนำพี่น้องถามหาดินี่
ตก ตกเบ็ด
ได้แน่
บ่ได้
ตกกบเพิ่นเหรอพี่น้องเพิ่นลองมาตกเบ็ดแต่ว่าตกกบ
ตกกบ
บ่ได้
บ่ได้มันบ่มีมื้อนี้
แต่บ่ได้กินสู่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวค่อยแบ่งกันเอาไว้เฮ็ดยาเฮ็ดกินครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า